สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาต่อกันที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของชาวราศีกุมภ์ ธาตุลมนะคะ สิบสอง ราศีนะคะ สำหรับแรกนี้ก็คือ ส่งท้ายปีเก่านะคะ สำหรับต่อมานี่ก็คือต้อนรับปีใหม่ แล้วก็คำแนะนำนะคะ จากนางฟ้าชาลี ได้เริ่มต้น ชีวิตกับการงานนะคะ ปีที่แล้วนะ ได้ฉลองความสำเร็จ งานรับราชการดีค่ะ พบกับความมั่นคง ขยันขันแข็งค่ะ งานนี้เดินทางเยอะค่ะ เดินทางไปหลายถิ่นที่ไกลๆเพื่อ หน้าที่การงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ ได้เริ่มต้นแล้วก็ได้พบกับความมั่นคงงานนี้งานรับราชการ อยู่ไปยาวนานเลยค่ะ จนวัยเกษียณเลย อันนี้ ก็เป็นลาภผลที่ได้นะคะ พระพฤหัสการเงินรายได้นะ ได้จากงานประจำมีเงิน เดือนเข้าออกเป็นเวลานะคะ ได้ลาภผลแล้วก็การเงินค่ะ ต่อยอดไปถึงปีหน้าฟ้าใหม่เลยนะคะ ดีค่ะยินดีด้วยกับ ปีที่ผ่านไปนะส่งท้ายปีเก่าได้ ฝันเป็นจริงนะคะ บริวารผู้ใหญ่นะคะได้ลาภความมั่นคงกับชีวิตค่ะการเงินดีผลประโยชน์รายได้ได้ลาภใหญ่นะคะ งานนี้ก็ได้ ลงตัวกับชีวิตแล้วนะคะ เดินทางสายกลางแล้วค่ะ มีคุณธรรมในจิตใจนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะละเอียดรอบคอบใช้ชีวิต สมถะ มีกิจวัตรประจำวันที่สม่ำเสมอนะคะมีตารางชีวิตที่แน่นอน การงานเป็นงานรูทีนค่ะรับราชการ งานนี้ก็มีเกียรติค่ะพบกับความมั่นคงสมฐานะค่ะฐานะ ปานกลางนะมีเงินพอได้ใช้จ่าย อันนี้ก็ แต่งงานช้านะ สำหรับคนโสดเนี่ย คนโสดเพราะ เลือกมากนะคะ ทำตามถูกต้องประเพณีนะไปเจอกับ บริวาร คนที่พึ่งพาได้นี่ก็ นารีอุปถัมภ์นะคะก็งานนี้ก็ได้พบกับ ความสุขนะคะ ความผูกพัน มั่นคงค่ะ มีการสวดมนต์ไหว้พระนะคะสนใจในศาสนานะสนใจในศาสตร์เร้นลับ นะได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ มี ความ มั่นคงนะคะจิตใจนะคะปฏิบัติธรรมค่ะถือศีลกินเจ มีสมาธิจิตมากขึ้นนะคะก็ไม่มีปัญหานะคะ ที่พึ่งพาได้นี่ก็ได้ พบกับความมั่นคงของฐานะนะได้ลาภ ทั้ง หลักแหล่ง ที่ทำกินที่อยู่อาศัยแล้วก็ความมั่นคงของ ครอบครัว นะคะไม่มีปัญหาเรื่องการเงิน สามารถบริหารจัดการเพราะว่าตนเองนี้ได้ทำการงานที่มี เพศตรงข้ามมีหัวหน้างานมาเกื้อกูล นะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนี่ก็ คนโสด ก็โสดต่อไปเพราะว่า สิ่งที่ปรารถนาเอาไว้นะไปพบคู่นะก็ขัดแย้งกันแล้วก็ เป็นเพียงภาพฝัน เดิมๆที่ยังอยู่นะก็ มีความสุขนะคะในมุมของตนเองนะคะดูหนังฟังเพลงนะความรักในเรื่องคู่นี้ ยังต้องพยายามต่อไปนะคะ แต่ก็มีความมั่นคงทางการงานการงานนะคะแต่ก็ การที่ได้รับผิดชอบหน้าที่บุกไปข้างหน้าคือหน้าที่การงานค่ะเรื่องคู่ เอาไว้ ทำความฝันให้เป็นจริงต่อไปนะคะอันนี้ก็อย่างน้อยก็ได้ ความคิดภายในใจนี้ก็ได้พบกับความสุขนะก็ ส่องกันต่อไปละนะ คู่เนี้ย โชคดีนะก็มีมุมสงบดูหนังฟังเพลงของตนเองไปโสดอิสระ สำหรับคนโสดนะสำหรับคนก็มีคู่ก็ ไปแล้วนะคู่เนี้ย ไปอีกถิ่นที่หนึ่งแล้วนะคะ ตนเองนั้นก็ นะสำหรับคนโสดนะสำหรับคนมีคู่แล้ว ก็ได้พบกับ คนในฝันนะก็มา ได้พบปะพูดคุยกันนะไปพบกับคนที่มีวัยมากกว่านะคะ ได้พบแล้ว ก็ได้มีการ เดินทางนะเดินทางไปอีกถิ่นที่หนึ่งนะคะ ไปใช้ชีวิต นอกถิ่นเกิดนะได้คู่ก็ ไปพบคู่ต่างถิ่นแดนไกลนะการงานนี้ก็มีเกณฑ์ได้ทำงานเกี่ยวข้องเป็นนักวิชาการถ่ายทอดความรู้ชอบปนชอบสอนก็ได้ทำงานออนไลน์นะคะ เป็นครูบาอาจารย์สอนทางออนไลน์ก็สำเร็จดีค่ะ โชคดีนะคะมีจินตนาจินตนาการสร้างสรรค์นี้ก็เกิดรายได้ได้นะคะมีการเงินเข้ามาผสมเล็กน้อยต่อไปนะคะ สำหรับคน มีคู่แล้วนะก็ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่ก็ ฝันมุ่งมั่นต่อไปนะเพื่อการที่จะได้พบคู่นั้นก็ คนโสดก็เหมาะกับคนที่มีวัยมากกว่านะ ต่อเนื่องไปถึง ปีหน้าฟ้าใหม่นะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อ่าตนเองนี่ก็ มั่นคงแล้วนะคะ อ่าการงานค่ะ เลือดลมแข็งขันขยันก็ได้ ทำการงานที่ ได้ลาภใหญ่เลยนะคะได้เดินทางเนี่ยวันที่ สามสิบ มีนาคม หกห้า นี้ ก็จะได้เดินทางมากยิ่งขึ้นนะ งาน องค์กรงานรับราชการดีนะคะ ความมั่นคงปรากฏแล้วค่ะกับการงานอาชีพนะคะ เดินทางเยอะนะคะก็จะได้ รับมอบหมายหน้าที่สำเร็จนะคะเหมาะกับงานรับราชการงานประจำค่ะได้เฉลิมฉลองมีความสำเร็จ อันนี้ก็ไม่มีปัญหานะคะ มีผู้ใหญ่ผู้น้อยคอยเกื้อกูลค่ะ ความมั่นคงปรากฏกับงานรับราชการนะคะ มี นักปกครองนะคะเข้ามาเกื้อกูลอุปถัมภ์ มีความเป็นตัวของตนเองมากขึ้นค่ะ มีเพศชายพี่ชายนะคะผู้มีวัยมากกว่า มีความเป็นผู้นำมากขึ้นนะการงานนี้ได้ติดต่อกับผู้ใหญ่นะคะ งานนี้เป็นงานใหญ่ค่ะ เข้มแข็งจริงจังค่ะงานนี้ก็ได้ ทำการงานระดับสูงงานรับราชการดีค่ะ จริงจังกับชีวิตนะคะ งานนี้จริงจัง ก็ได้มีการเงินนะก็มีเพศตรงข้าม มา เกื้อกูลอุปถัมภ์การเงิน ฐานะการเงินมั่นคงนะนี่ก็ไปเกี่ยวข้องกับสสรมตเกี่ยวข้องกับการเมืองนะคะมีผู้ใหญ่สนับสนุน มีอำนาจบารมีค่ะ มีโชคจากการทำงานนะมีความสามารถ เงินสะพัดดีนะคะ อันนี้ก็เลื่อนขั้นแล้วก็เดินทาง เกี่ยวข้องกับบริวารนี้ก็ได้ดีนอกถิ่นเกิดนะสำหรับบางท่าน ที่ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนี่ก็ได้ขยันขันแข็งนะ ก็ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะสำหรับคนที่จะโยกย้ายชีวิตไปใช้ชีวิตณต่างถิ่นแดนไกลอันนี้ก็ได้ไปแล้วนะ มุ่งมั่นค่ะเป็นคนที่ขยันขันแข็งนะ มีเพศชายนะผู้มีอำนาจเหนือกว่า อุปถัมภ์ มีความมั่นคงฐานะดีไม่เป็นสองรองใครนะคะอันนี้ก็มีโอกาสได้แฟนเป็นชาวต่างชาติหรือไม่ก็ได้ไปใช้ชีวิตณต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ คนอายุน้อยกว่าก็ได้พบกับคนมีวัยมากกว่านะคะ ความรักแม้จะไม่โรแมนติกนะนะก็เพราะว่า ยังวิตกกังวลอยู่นะวิตกกังวลในเรื่องเก่าๆเรื่องหนี้สินนะ ไม่สามารถเปิดเผยได้นะ เฝ้ามองหาหนทางก็แก้ไขไปนะคะ อย่างน้อยก็ได้ทำการงานที่ทำมายาวนานนี่นะ แตกฉานเลยค่ะงานนี้ใช้สติปัญญาเชี่ยวชาญ มีลูกเล่นเยอะนะคะก็เชี่ยวชาญในการลงทุน ก็ได้ งานที่ทำมายาวนานนี้วางแผน นะก็ จะสำเร็จลงตัวกับงานที่เกี่ยวข้องศาสตร์ลึกลับนะ เป็น งานหมอดูก็ได้นะคะงานนี้ก็เข้มแข็งมุ่งมั่นตั้งใจก็ชนะอุปสรรคนะคะ อันนี้ค่ะในเรื่องของ การเงินนี่กว่าจะได้มา ต้อง เข้มแข็ง เก็บออมมากเลยนะคะเพราะว่ายังมีหนี้สินเก่าๆอยู่ อ่ะก็การงานได้ทำงานอ่าแม้ อ่าจะ เป็นงานที่นะงานก็ได้ทำการงานเกี่ยวข้องกับปิดทองหลังพระนะคะ การเงินนะมีรายจ่ายที่ไม่เปิดเผยมาก นะต้องจ่ายเพราะจำเป็นนะคะ ยังมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่แต่โอกาสที่ การเงินนี้ ได้เก็บออมแน่นอนก็จะมีโอกาสได้ปลดหนี้นะคะ นะปัญหาก็เป็นความ รักนะอ่าก็ คนที่คบหากันมานานนะก็จบไปแล้วนะ ก็ เดินหน้าต่อไปนะคะ เข้าสู่ ปีหน้าฟ้าใหม่เนี่ยนะ อืม มีสติและสุขุมรอบคอบมากขึ้นนะ วางแผนไว้ค่ะ มีความ เก่งนะคะมีความเก่งในตัวเข้มแข็งค่ะ นะได้ดีนอกถิ่นเกิดนะคะ ก็จะมีบริวารมากมายอันนี้ก็งานต่างประเทศดีนะคะ งานออนไลน์งาน ที่อยู่เบื้องหลังนะคะก็จะได้เงินมาด้วย ความเหน็ดเหนื่อยนะสำหรับคนที่ เพิ่งโยกย้ายเดินทางไกล ไปตั้งหลักแหล่งณสถานที่ ห่างไกลจากผู้คนนะก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะเฉลียวฉลาดในการทำกินนะคะ ก็หมั่นเพียรถือศีลสวดมนต์ให้กำลังใจตนเองนะ ถ้าเป็นชายนี่ก็ ก็เหมือน สตรีผู้ทรงพลังนะหรือสตรีก็เป็นผู้ทรงพลัง นะถ้าเป็นชาย ก็เป็นผู้มีพลังแข็งแกร่งนะคะ มีความอดทนอดข่มข่มกลั้นได้นะกับสิ่งที่ปรารถนาวางแผนแล้ว เป็นผู้มีพละกำลังจิตที่เข้มแข็งนะคะที่จะต่อสู้เพื่อให้ ได้แก้ไขปัญหาเก่าๆนะปัญหาหนี้สินนะคะ การเงินมีความสามารถสูงนะคะ มีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จนะคะได้การเงินมา เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เสน่ห์ในการคิดวางแผนแล้วก็ได้รับชัยชนะแน่นอนนะคะ มีบริวาร มีเกณฑ์ ได้ร่วมกัน กับบริวารนี้ทำมาหากิน มีเกณฑ์ได้ บ้าน รถนะทรัพย์สินอ่าก็ต้องปลดหนี้สินเก่าๆก่อน สู้ต่อไปค่ะก็จะสำเร็จ นะงานที่ ทำมายาวนาน นะมีความอดทนสูงนะคะเป็นตัวของตนเองแล้วก็ปล่อยวางกับปัญหาที่แก้ไขไม่ได้นะ เป็นความรักที่ไม่สามารถเปิดเผยให้ สาธารณชนได้รับรู้นะก็จิตใจเข้มแข็งนะคะมองเห็นทางออกได้ ร่างกายแข็งแรงค่ะ แม้จะเหน็ดเหนื่อยนะ เชื่อ ในนะเวรกรรมที่ติดตามตัวอยู่นะคะสั่งสมบารมีนะคะทำความดีทำบุญทำทานนะคะ อุปสรรคปัญหาก็จะคลี่คลายไปนะคะ ก็เดินหน้าต่อไปนะคะปล่อยวางกับสิ่งเก่าๆนะลงทุนแล้ว ที่ ไม่ได้คืนก็ยัง คิดวิตกกังวลอยู่ นะก็ปล่อยวางได้ ชีวิตก็ได้เรียนรู้นะคะ อดทนอดกลั้นสูงอดทนถึงที่นะคะได้ดีแน่นอนนะไม่ว่าจะงานนี่มั่นคงแล้วแล้วก็ความเข้มแข็งทั้งจิตใจเนี่ย ก็จะ เป็น ความสุขของตนเอง นะก็เดินหน้าต่อไปค่ะ การงานนะ ก็เกี่ยวข้องกับงานที่ช่วยแก้ไขปัญหาของผู้คนนะคะ การเงินก็ มีการ ซื้อขายรถ บ้านที่ดินให้เกิดสภาพคล่องนะคะแม้จะต้อง แลกเปลี่ยนบ้างนะต้องเสียเด็กเสียดอกเบี้ยให้เขานะ มีความรักที่นะไม่เปิดเผยนะ ปรับปรุงตนเองนะคะ ให้ เป็นผู้ มีความเสียสละ ต่อไปนะอันนี้ก็ไม่ต้องปรับปรุงนะเป็นผู้ให้อยู่แล้วนะ ยิ่งให้ก็จะยิ่งได้นะอันนี้มีเรื่องผลบุญกรรมเก่าตามติดอยู่นะคะเป็นกำลังใจให้ สู้ต่อไป นะคะ ได้ดีนอกถิ่นเกิดค่ะ ได้พบกับบริวารที่มาร่วม ต่อสู้ไปด้วยกันค่ะ รัก ไม่เปิดเผยนะ รักของเพื่อนร่วมโลกนะนะร่วมโลกใบเดียวกันค่ะนะพี่เป็นน้องกันนะคะ คำแนะนำนะคะ compassion ปฏิบัติกับทุกคนที่พบด้วยรักเมตตากรุณาสงขะสงสารนะคะ สงสารที่ตนเองก่อนนะก่อนที่จะสงสารใครเข้าใจสถานการณ์ มีความรักไม่มีเงื่อนไขนะคะเนี่ยนี่เป็นผู้ให้มากเลย อบอุ่นจิตใจดีมีเมตตานะคะ ดังทะเลลึกซึ้งกว้างใหญ่ไพศาลนะคนใจกว้างเป็นผู้ให้แบ่งปันรักร่วมกันดังมิตรและพี่น้องค่ะ Truth ค่ะความจริงค่ะไว้ใจตนว่ามีความจริงใจในหัวใจ ได้รับมาจากประสบการณ์และความเชื่อและจากผู้คนรอบกาย เคารพความคิดของคนอื่นและเห็น กระจกอีกด้านของตนเองนะคะฟังและรับรู้ระวังตัวต่อไปมากขึ้นนะ อืมอย่าให้ใครเข้ามากจนไม่มีเหลือนะนั่งลงเงียบๆสัก สองสาม นาที จดจ่อที่ลมหายใจและเสียงรอบตัวนะ เป็นผู้ให้ค่ะเห็นพ่อพระเห็นแม่พระนะคะ อ่ะถึงเวลา guidance เชื่อนะคะไว้ใจ ว่าตนก็เป็นผู้นำทางในการค้นพบ เช่นกันไม่ว่าจะพบปัญหารู้สึกหลงทางเปล่าเปลี่ยววังเวงวิเวกวิเวโหนะ ไม่ว่าจะพบปัญหาอะไรนะหลงทางนะที่ผ่านไปนะ อนาคตข้างหน้านี่ไม่หลงหรอกค่ะ เป็นผู้นำทางชีวิตจากความมืดนะคะ ความมืดไปสู่แสงสว่างค่ะในสิ่งที่คุณทำเรียกเสียงเรียกร้องด้วยหัวใจหาเวลาเงียบๆค่ะเดินจงกรมนะทำสมาธิ หามุมสงบจดจ่อกับสถานการณ์ที่คุณอยู่ ตอบสนองตนเองด้วยจิตวิญญาณอย่างรู้นะเป็นผู้อย่างรู้นะคะ เป็นครูบาอาจารย์ที่ดีค่ะ ถึงแม้ความคิดที่นึกได้เดินตามความฝันนะคะอันนี้มีความฝันนะคะจะทำฝันให้เป็นจริงค่ะ เห็นภาพจากคำพูดและตำรา และข้อความมากมายนั้นคุณจะเป็นผู้นำทางผู้อื่นต่อไปนะคะ ผู้ให้ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกุมภ์ธาตุลมนะคะ Guidance ค่ะเป็นผู้นำทาง